พี่ หิวน้ำอ่ะเอากินน้ำหน่อยดิ
เองจะไม่หิวอะไรตอนนี้วะ เวลานี้ไม่ใช่เวลากินนะเว้ย
พี่ ไม่หิวตอนนี้แล้วให้หิวตอนไหนอ้าวหิวจนจะตายอยู่แล้ว
เองรอให้ข้าเสร็จงานก่อนนะ เองจะไปเดินห้างไปกินพิซซ่าอะไรไปแล้วตัวเอง
หนูเอาไว้ก่อนไม่ได้เหรอพี่
ยังไงเองก็ต้องรอ รอได้ไหมคำว่ารอนะฮะ
พี่อะ ใจร้ายจัง ขอแค่น้ำแค่นี้
ขอบคุณค่ะพี่พร
โอ้ยมันแค่เนี้ย เฮ้ยทำอะไรอ่ะ แก้เชื่ออยู่ไหมไม่เห็นเหรอเห็นรีบมาถามอีกเดี๋ยวพัดแล้วจะให้ฉันแก้ฮะ ทำไม จะแก้แล้วทำไม ฮะจะเอาใช่ไหม วะเข้ามาแซ่ โอ้ยเป็นไงบ้าง จริงเหรอวะ เข้ามาเลยแก ฉันมีเล็บนะฉันขอบอกไว้ก่อน ฮะ แก โอ้ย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  เป็นไงบ้างพี่ โอ้ยมัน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 นี่นี่คุณต่อยฉันจริงเหรอก็เออใช่ปะอย่าอยู่เลยแกเฮ้ยไอ้ ไอ้ทอง ว้าโอ้ยโอ้ยโอ้ย มันต้องโดนอย่าง โอ้ยโดน หนึ่ง โดนอย่างนี้แหละ โอ้ย เก่ง เก่งนะเหรอ ฮะ ฮะเก่งนักเหรอขึ้นมา ขึ้นมา เลยยังยังยังไม่สะใจกูยัง
ไม่เป็นไรค่ะ
แม่ขอพรให้คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองลูกวัดกับหนูวุ้นเส้นให้ปลอดภัยนะคะพ่อ
แต่พ่อเชื่อว่าวัดคงไม่เป็นอะไรหรอกแม่
ขอให้เป็นอย่างที่พ่อพูดเถอะค่ะ
แต่วัดนะมันเป็นคนดี พระน่ะย่อมคุ้มครองคนดี เชื่อพ่อเถอะ นะ
นักกี้เหรอครับผมช่วยคุณวุ้นได้แล้วนะครับ
วัด น้าใกล้จะถึงแล้วนะ วัดระวังตัวด้วยเพราะว่าตัวหัวหน้ามันอาจจะกลับเข้าไปได้ ทางที่ดีนะว่า วัดออกมาก่อนดีกว่านะ
ได้ครับนักกี้
พี่วัดคุณวุ้น ช่วยแก้มันให้เนตรด้วยนะคะ นะคะ ช่วยเนตรด้วย
พี่พงษ์
มามาค่ะ
ถึงแล้วพี่
โอ้ย
ออกแล้วค่ะ
โอ้ย
ไปเถอะค่ะ
โอ้ย
เป็นไงบ้างครับ
โอ้ยเพิ่งรู้เนี่ยว่ากลางวันดาวก็ขึ้นได้นะมึนไปหมดเลยวัด
ลูกกันครับพี่โอ้โหไหวไหมฮะ
ไหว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 
ระวังนะคะพี่
คุณยันเลย
ไอ้นี่เดี๋ยว ขอสักป้าบเนี่ย เตือนกันแล้วใช่ไหมว่าอย่ายุ่งกับฉันเป็นไง แน่จริงลุกขึ้นมาสิโอ้ย
พี่พงษ์ครับผมว่าเรารีบไปกันดีกว่านะครับพี่
ดีดีไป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 
ไปเถอะค่ะ
พวกมึงจะไปไหนกัน ครอบครัวพวกมึงอะพาตำรวจมาจับกูใช่ไหม
เพราะฉันนั้นเป็นคนติด
เฮ้ยตำรวจที่วะ ไป
คุณวัดเป็นไรนะคะ
วัดเป็นไงบ้างอะวัด วัดน้ำใจดีวะนะ นี่เรียกรถพยาบาลสิ ห้ามเลือดไว้ก่อน ห้ามเลือด
คุณวัด
โอ้ยอยู่ไหน อะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย คุณพระช่วย คุณพระช่วยดูสิ
คุณพระช่วย คุณพระช่วยจริงๆด้วยครับคุณพ่อ ขอบคุณครับ
คุณวันคะ คุณดีใจที่คุณวันไม่เป็นอะไรนะคะ
ผมก็ดีใจครับที่ผมไม่เป็นอะไร
มีพระคุ้มครองวัด
ครับพี่
เป็นไรไหมคะเนี่ย
นี่
ไม่เป็นไร
แต่ นางสารเลวนี่แกคอยดูนะแกต้องติดคุกหัวโตแกมันก่อเรื่องตลอดเลย ไม่ต้องมาร้องไห้
อย่าไปซ้ำเติมเขาเลยฮะ
ก็มันแสบจริงๆอะวัด พอมาคนเดียวเห็นไหมเรื่องมันต้องเป็นอย่างเงี้ย
ไม่เป็นไร
ไป
มาจะเย็งแล้วยังไงอะคิดดูซิก็มาเป็นห่วงพี่วุ้นเส้นเขาอะใช่ไหมดูสิปังเนี่ยไม่รู้เป็นยังไงบ้างอะเออเป็นห่วง
อาสองอาสองอาสอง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 อาสอง หรือหยุดพวกทีไรไหม ไม่ใช่ว่าเรื่องห่วงเลยว่าก็ห่วงนะแล้วบอกแล้วมันมีอะไรลีขึ้นมาเอาพวกจะกลับมาหรือเปล่าไม่ได้กลับมาแล้วเอาแต่พวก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 
นี่
พวกหัวแย่แล้วนะ
หยุดเลยว่าไม่ได้พูดอะไรสักคำไม่ได้บ่งอะไรสักคำเลือกพวกพวกพวกบ่งบ่งบ่งอยู่ห้องเดียวอ่ะ
แล้วก็ถามลูกที่ว่าขายพวกขายพวกขายพวกเอาเรื่องพวกเรื่องพวกพวกอย่างตรงๆเลย
อ่ะทำขายพวกขายพวก บอกมาเด้ขายพวกอย่าพวกแล้วว่าไม่
ใจเย็นๆทั้งคู่เลย
ว่าใจเย็นๆก่อน
โอเค มาแล้วค่ะมาแล้ว
อะไรมา
อะไรมา
คุณหนูวุ้นเส้นค่ะมาแล้ว เอาวุ้นเส้นมาแล้วเหรอเอาวุ้นเอาวุ้นอยู่ไหนอ่ะเอาเอา
คุณนายครับสถานการณ์ตึงเครียดก็แบบคลี่คลายแบบดีเลยครับคุณวุ้นเส้นได้มาอย่างปลอดภัยเลยครับคุณนายครับ
ไปเลยหรือไม่ต้องพักข่าวหรือหลบไปหลบไป
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอา มาม่าลูกอ่ะลูกเป็นอะไรตรงไหนเปล่าเจ็บตรงไหนบ้างไหมฮะ
ไม่ค่ะ
เจ็บตรงไหนปวดตรงไหนเปล่า
ไม่เลยค่ะ
ไม่เลยนะโอ้ย
ไหนที่สุดเรื่องหลายๆก็ผ่านพ้นไปเรื่องลีลีก็กลับมาสู่บ้านเราลูกสาวของฟ้าก็กลับมาบ้างอย่างปลอดภัย